มีพี่ท่านหนึ่งนะครับถามคำถามเข้ามาว่าตอนนี้ปลดเกษียณแล้วแล้วบังเอิญเนี่ยนะครับก็เรียกว่าโชคไม่ดีนะครับไปถูกมิจฉาชีพหลอกนะครับกดเงินบัตรกดเงินสดบัตรเครดิต เอาออกมาจนเป็นหนี้เป็นสินบานเบอะนะครับแล้วสุดท้ายรู้ตัวว่าโดนหลอกแล้วเอาง่ายๆก็คือหมดตัวนั่นแหละนะครับคำถามพี่ก็ถามมาว่าแบบนี้นะครับ เงินฝากชื่อสามีเนี่ยจะถูกอายัดด้วยไหม นะครับคำตอบผมบอกเลยถ้าเป็นเงินฝากชื่อสามีเนี่ยไม่ถูกอายัดนะครับ ต่อมาคำถามที่2คือแล้วบ้านที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นชื่อสามีและปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเรียกว่ายังจดทะเบียนสมรสกันอยู่คำถามคือบ้านที่เป็นชื่อสามีมีสิทธิ์ถูกอายัดไหม บอกได้เลยครับว่ามีสิทธิ์ถูกอายัดนะครับเพราะว่าเขาสามารถอายัดเรียกว่าในส่วนของคู่สมรสคือเขาเรียกว่าสินสมรสครึ่งหนึ่งได้นะครับแต่ว่าก็ ไม่รู้จะยังไงกันก็เอาใจช่วยพี่แล้วกันแต่เอาเป็นว่าตอบคำถามว่าถูกอายัดได้ไหมครับมีสิทธิ์ถูกอายัดได้ครับ